สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกคนทุกท่านด้วยและกันครับผมคลิปนี้เราอยู่กันที่สนามช้างนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาเจอระบบเสียง system ของ ป๋าวิทยาครับ ซึ่งเป็นรถเวทีครับมากัน3คันครับ สวยมากเลยนะเวที สุดอะ แกทำเวทีโครงได้สวยมากครับโครงทัดครับ แจ่มเลยครับงานนี้ เครื่องปั่นไฟ SDG 100ครับ อยู่กับรถข้างหลังครับ ไปดู power ตรงนี้ก่อน คืนนี้คอนเสิร์ตของอ้ายไหมไทยครับ ท่านจอมยุทธครับมือนี้ครับ อาจารย์นักดนตรีมาแล้วล่ะ แต่วงเปิดผมไม่รู้นะเป็นวงอะไรนะฮะ เดี๋ยวมาดูคุ้มพลังก่อนคุ้มพลังจะเป็นของสาวเทคนะครับผม สะดวกมากเลยนะแกทำเป็นรถเวทีแบบนี้ครับผม กลางออกเอาตูดชนกันแล้วกลางออกครับผมดู จอยครับจอยติดซัดนะครับ แจ๋วนะ ทำงานง่ายครับ ไวด้วย ตู้ลำโพงก็แกก็จะทำเป็นชุด4ใบครับวางพอร์ตลมชนกันนะครับผมนะ แล้วก็ใช้เฮียบยกนะครับ เป็นเทอร์โบครับ21นิ้วครับ ฝาบนด้วยแต่วางพอร์ตลมชนกันอย่างนี้ไม่มีปัญหาหรอกนะ เสียงกลางก็ ใบเล็กมากนะครับน่าจะเป็นดอก10นิ้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่10ก็8นะ ถ้าผมพูดผิดอะไรก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันครับผมนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบครับ sub bass ก็1 2 3 4 8 16เสียงกลางใบเล็กเอาอยู่อ่ะ เดี๋ยวได้ฟังเสียงแน่นอน แต่ว่าน่าจะเป็นรถแห่ check sound ก่อนครับผม นี่ครับ side fill เอ้ย front fill ขออภัย front fill ครับ side fill จะเป็นของเทอร์โบซาว โอ้ my god แจ่มเลย อันนี้ front fill 4ใบครับ มอนิเตอร์นี้ อันนี้น่าจะเป็นของ ไอ้ไหม ของไอ้ไหมนั่น ยามาฮ่า มอนิเตอร์ของ run ระบบรอแล้วครับผมนะฮะเดี๋ยวสักครู่น่าจะเริ่ม sound เข้าไปได้อยู่เนาะ ผมชอบมากเลยนะ เนี่ยแหละทำรถเวทีมันก็สะดวกสบายอย่างนี้แหละครับนะ แต่มันต้องใช้รถต้องซื้อรถเนาะ นู่นครับป๋านู่น เดี๋ยวไปทักทายป๋าก่อน ป๋าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มากี่วันเนาะครับ
มาวันเดียว
วันเดียว
ครับผม
แสดงว่ามีไหลต่อมา
มาจากเมื่อคืนนี้อยู่
สุรินทร์
ท่าตูม
อ๋อท่าตูมสุรินทร์
ครับใช่งานแต่งครับ
อ๋อแล้วเสร็จจากนี้ไปไหนต่อครับป๋า
เสร็จจากนี้ไปเมืองเลย
โอ้ สะดวกขึ้นเยอะไหมครับทำรถเวทีแบบนี้
อะไรนะ
รถเวทีแบบนี้มันสะดวกขึ้นเยอะไหม็
ก ถามว่ามันเร็วขึ้นไหมก็ไม่ได้เร็วขึ้นหรอกแต่ว่าเด็กมันไม่เหนื่อย เพราะว่ามัน ใช้ไฮดรอลิก
ครับ
ใช้เครนยกตู้ยกอะไรมันก็ไม่เหนื่อย
ครับผม
ก็
แล้วไอหัวลากที่ป๋าทำอ่ะ
ครับ
ตัวนั้นเป็นรถเวทีเหมือนกัน
ตัวนั้นก็แห่ได้ถ้าถนนกว้างๆ
ครับ
ถ้าเป็นเวทีก็ได้หมุนตู้ลำโพงสองทาง
อ๋อ ครับ
ถอดหัวออกก็เป็นเวทีเลย
ผมเห็นอยู่ แล้ว
ก็เป็นชุดเล็กกว่านี้นิดนึงเวทีจะได้ประมาณ
ครับ
เวทีก็ได้ประมาณ10 เมตร12 เมตร
ครับ
ครับ
รับงานเท่าไหร่ครับคันนั้น
ก็คงจะรับงานในราคา ถูกกว่านี้ ถ้าทั้งวง
ครับ
ก็ประมาณ 45,000 ถึง 55,000 ประมาณนี้
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับป๋า
ครับผมครับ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 ขอบคุณมากครับผมครับ
นานๆได้เจอป๋าวิทยาทีครับผมส่วนมากไปเจอป๋าตอนที่ขอนแก่นเขาจัด demo
ครับครับขอนแก่นชัยภูมิ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็บางทีก็เห็นป๋าอยู่รู้สึกว่า2 ปีที่แล้วมั้งที่ไอ อะไรนะที่บุญบั้งไฟครับผม
ครับผม ครับ
อ่ะขอบคุณป๋ามากครับผมนะครับนี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
mix เป็นยามาฮ่าครับ TF5 ทุกอย่างก็ประมาณนี้ครับนะ โอ้ สวยครับ ยอมรับเลย ผมคิดว่า ตามที่ป๋าแกบอกแหละทำงานเหนื่อยน้อยลงครับ มัน save เวลาได้เยอะขึ้นนะ นี่แหละครับ เพราะตู้ลำโพงอะไรใช้เทียบยกหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชอช้างก่อนนะครับผมนะชอช้างนี่ก็จะเป็น หน่วยหนึ่งครับ เพราะหน่วยสองมาเมื่อวันที่16 เมษายนแล้วนะครับอ๋อเขามีน้ำให้ด้วยป่ะอ๋อไว้สาดกันป่ะ ไอเดียทุกวันนี้ สนำเตอ หลังจากทักทายครับทีมงานไปแล้วครับผมนะเดี๋ยวมาดู12ล้อชอช้างมิวสิกชัยภูมิครับ คันนี้จะเป็นฮีโน่ครับ รอดุดันอีกหนึ่งคันครับของป่าช้างนะครับ สวยงาม24ไหม คันนี้24ไหม น่าจะ24แล้วมั้ง24ยังคันนี้ผมไม่แน่ใจด้วย รายละเอียดไม่รู้เลย นี่1 2 3 4 5 6 7 7แท่นครับ โอ้คันนี้น่าจะยัง24น่าจะ21นิ้วอยู่ครับนะ แกชอบสีขาวอ่ะปาชา นี่ทิ่มหลังเห็นไหม หน้าทิ่มหลังครับผม สะใจครับ เสียงกลางก็จะอยู่ระดับหูมากกว่าเดิมด้วยนะครับ เสียงกลางมาทำแบบ ไว้ที่ระดับหู แล้วมันก็ พอเวลาหมุนตู้นะครับ หรือเต้นข้างหลังครับ มันก็จะได้ยินครบเลยครับ มีแหลม ตรงกลาง ตรงกลางดอกครับ เดี๋ยวนับก่อน กี่ไดเนี่ย เอฟทำอะไร
มีคนมาแอบถ่ายครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
แล้วก็มีแหลมข้างด้วย
เจอตัวจริงแล้วครับ
เอา นี่เอาสุดอะด้านหลัง
บองดำ
โอ้
คนมาแอบถ่ายครับ
ไม่เอ้าผู้ใดนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเนาะ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นานๆได้เจอกันเนาะ
น้องไหม
เจอสองแค่แล้ว
วันที่ 16วันที่16ได้มาไหม
16 16ที่ผ่านมา
หน่วยสองหน่วยสอง
หน่วย2
วันนั้นในสอง
เอาแล้วไปเล่นอยู่ไหนวันที่16ตอนนั้น
จำไม่ได้
เลขออกอ่ะ
เดี๋ยว
เอา
เอา
นู่นน่ะ 4 โมงแรงนู่นน่ะงาน4
งานมันหลาย
โมงแรงอยู่ไกลๆนู่น
ที่ใส่วะ
เป็นย้ำแรงอ่ะ
งานมันหลาย
อุดรอุดร
ไปอุดร
อุดรอุดร
น้ำพอง
เออ
ไอ้โมเมนต์
อุดรอุดรอุดร จำได้อุดร
จะได้เปิด
หลงแล้วหลงแล้ว
ไม่รู้ว่าไปไหนบ้างอ่ะลืมงานแล้ว
น้ำพองน้ำพอง
น้ำพองครับที่16
น้ำพอง
เจอคนดังแล้วครับ
เอาแล้วเสร็จจากนี้ไปไหนต่อพรุ่งนี้
การบองดำ
เสร็จจากนี้พรุ่งนี้ มันจาคีรีขอนแก่นครับ
โอ้ยบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเลยดอกพี่น้องเอ้ยงานหลายกว่าหมู่เขา
คุณละครับ หมดเดือนพฤษภานั่นแหละก็จะมีวันพักกันนะครับ
โอ้เอาสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทีมงานอาจารย์ใจครับอาจารย์ช้างครับป่าช้างครับ
ครับ ครับ ทีมหนึ่งครับทีมก้านกล้วยครับวันนี้ครับ
อันนี้ยังเป็น21 นิ้วอยู่เนาะ
ครับอันนี้21 นิ้ว20 ดอกด้านหลังนะครับ แล้วก็เสียงแหลมก็ฝังแบบตัวทีครับ นี่
นี่ฮะ
แล้วก็
มีแหลมนะ
เสียงแหลมแหลมกลางแหลม
แหลมกลางแล้วก็แหลมข้าง
ครับยัดไว้ด้วยกันแหลมข้างด้วยเพิ่มให้มันซิปขึ้นอีก
โอ้
ให้มันเสียอะไรนะ
แบบเอาให้สะใจไปเลยนะนี่
ให้ใส่ใจไปเลย
โอ้สุดยอดครับป่าช้าง
เอาแบบว่า
ด้านหน้าล่ะ
เวลาเราหันตู้ออกไปเนี่ยคือ ชุดเดียวเนี่ยคือ เอาอยู่อะข้างหน้าเวทีอะไรเอาอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็ชุดหน้าก็ เท่ากันแต่ว่า ตัวกระแทกลงพื้นน่ะมันจะเป็น24 นิ้ว
อ๋อเฉพาะตัวกระแทกลงพื้น
ข้างหน้า เฉพาะลงพื้นครับปีนี้ ทำไม่ทันก็เลยเอาเฉพาะ
ลงพื้นก่อน
ลงพื้นก่อนเป็น24
แต่ว่าตู้ด้านหน้าก็คือ21 นิ้วอยู่
ครับด้านหน้าเป็น21 นิ้ว21 นิ้ว16 ดอกแล้วก็24
16 ดอก
นิ้ว
อีก 4 ดอก
4 ดอก ครับเป็น20หน้า20หลัง20เบส
หมุนไหมเนี่ยเมื่อไหร่จะหมุนเนี่ย
เดี๋ยว
แล้วเมื่อไหร่
แล้วครับ
sound check กี่โมงเนี่ย
รอลูกพี่อ๋อสตาร์ทเครื่องก่อน
โอ้เอา
จะ check sound แล้วก็ ให้คอนเสิร์ตเขาไอ check sound ก่อน
ตกลงให้ใครเช็คก่อน
เดี๋ยวเขาน่าจะเสร็จแล้วมั้ง เดี๋ยวดูก่อน น่าจะพวกผมเล่น ก็พอดีกันพอดีแหละ
โอ้ยทางนี้วงประจำแล้วไม่ต้อง sound check หรอก
แต่วันนี้ไม่ได้ sound
เนาะ
ครับ
ใส่เลย
เตรียม
ผมเห็นปลายช้างแกก็ไม่ต้องเช็ค
ไม่ต้องเช็คหรอก
เออ
ได้ข่าวแกไม่ลงรถด้วย
เออ
ฟังแต่มอนิเตอร์ใน
เออแกอยู่
กลัวเปียกกลัวเปียก
แต่ในห้องแอร์หาตัวแกยาก
ครับ
ถ้าเจอแกต้องรอตอนที่แก on switch power ถึงจะได้เจอแก แสดงว่าให้เวทีเขาอันนี้ก่อนใช่ไหม
ครับให้ดีก่อนเดี๋ยวจะได้หยุดอีกเดี๋ยวมันขาดช่วง
เอออ่ะ
แต่เขาน่าจะเสร็จแล้วนะ
โอเคครับเดี๋ยวรอเวทีก่อนครับเดี๋ยวค่อยฟังชอช้างแล้วกันครับพี่น้องครับผม